โอเคครับช่างเมธนะครับวันนี้เราจะมาสอนการคำนวณขนาดของเบรกเกอร์นะครับก็คือขนาดแอมป์ของเครื่องทำน้ำอุ่นนั่นเองนะครับออกแบบเป็น ยี่สิบ แอมป์นะเดี๋ยวเราดูว่าออกแบบถูกป่ะครับ จากสูตรนะครับ P นะครับเท่ากับ I คูณด้วย V นะครับ P เนี่ยคือกำลังนะก็คือกำลังของเครื่องทำอุ่นนะครับมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ I คือแอมป์นะครับ I คือแอมป์แอมแปร์นะครับเป็นกระแสนะครับส่วน V มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับก็คือโวลต์ของไฟบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เรารู้แล้วกำลังวัตต์เนี่ยคือ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ มีค่าเท่ากับ I I นี่เรายังไม่รู้เราจะหาค่า I ว่าถูกต้องไหมครับส่วน V เนี่ยก็คือไฟบ้านคือสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเพราะงั้นค่า I ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่พันห้าร้อย เนี่ยนะครับหารด้วยสองร้อยยี่สิบนะครับตัดตัดออกมาที่สองหารก็ประมาณยี่สิบแอมป์นะครับ วิธีคำนวณง่ายๆก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะมีวิธีคำนวณไฟฟ้าแบบไหนเดี๋ยวผมมาสอนอีกทีนะครับ